อ่าวันนี้นะครับ มามีผู้ใจบุญนะครับ เอ่อนำอะไรมาเลี้ยงอีกแล้วขอเปิดดูหน้าหน่อยขอยนโฉมนิดนึงนะครับ
โดนัท
อ่าเอาออกมาเอาออกมาเอาออกมาจากกล่อง ครับอ่า
นี่ตกกิน ฝนตก แกะ
อ่าอันนี้นะครับเป็นริสกีที่อัลเลาะห์กำหนดมาแล้วนะครับว่า มันเป็นของเรานะครับ
ฉีกเลย
วันนี้งานเข้าอีกแล้วนะครับขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงกัน อ่าหนูก็ดึงหน่อยอ่าดึงออกมาเลย
โอ้ยโอ้ยเทปติด
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเปิดหน่อย อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับโอ้ริสกีนะครับวันนี้อัลลอฮ์ให้ อ่าเดี๋ยวเรานะครับ ดูอาให้แก่ผู้เลี้ยงอาหารหนึ่งครั้งครับ อ่าพร้อมๆกันครับพร้อมความหมายด้วยพร้อมๆกันอัลลอฮ์เร็ว
อัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมารอซักตาฮุมวักฟิรละฮุมวัรฮัมฮุมโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานความเจริญแก่พวกเขาในสิ่งที่พระองค์ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขาโปรดอภัยโทษให้แก่พวกเขาและเมตตาพวกเขาด้วยเถิด
อ่าอันนี้นะครับเป็นริสกีอะไรที่ว่าเราไม่ได้ร้องขอกันเลยนะ ถ้าเรามีถ้าเรามีทานให้กล่าวคำว่าอะไร
อัลฮัมดุลิลละ
ถ้าไม่มีทานให้กล่าวว่า
อัลฮัมดุลิลละ
อ่า ทุกอย่างกำหนดแล้วนะครับมาชาอัลลอฮ์อ่าทานได้ครับบิสมิลลาห์เบาๆครับเบาๆ